สวัสดีค่ะ พบกับ Mamaบลูใน Hallo Thai Deutsch นะคะ มีคนบอก Mamaบลูบอกว่า เมื่อคุณไปอยู่ต่างประเทศนั้น คุณจะได้เช่าบ้านได้ในราคาแค่ หกสิบ เหรียญเท่านั้น เพราะฉะนั้นให้ไปตายเอาดาบหน้าอยู่ต่างประเทศ และขยันทำมาหากิน คุณก็จะมีเงินตั้งตัวได้ Mamaบลูบอกเลยค่ะว่าโกหกค่ะ เป็นไปไม่ได้ค่ะ ที่จะเช่าบ้านในราคาเพียงแค่ หกสิบ เหรียญเท่านั้น เป็นไปไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ คราวนี้เรามาฟังข้อเท็จจริงที่ประเทศเยอรมนีกันก่อนนะคะ ห้องเช่าที่ประเทศเยอรมนีขนาดประมาณแค่ สี่ เมตร คูณ ห้า เมตร มีห้องน้ำในตัวนั้น เริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทค่ะ และห้อง หนึ่งหมื่นสองพัน บาทที่ Mamaบลูบอกนี้คืออยู่ห่างไกลออกนอกเมืองค่ะ และที่สำคัญหากคุณไม่มีรถ คุณจะต้องนั่งรถเมล์ไปทำงาน นั่นคือปัญหาเพราะรถเมล์อยู่ที่ต่างประเทศจะวิ่งตามเวลาค่ะ ไม่ได้เปิดตั้งแต่ตีสามตีสี่เหมือนบ้านเรานะคะ บางที่เริ่มตีห้าก็จริงค่ะ แต่นั่นคือในเมือง แต่นอกเมืองนั้นเริ่มประมาณหกโมงเช้า และบางแห่งรถเมล์วิ่งถึงแค่สองทุ่มครึ่งเท่านั้นค่ะ คราวนี้เรามาดูราคาที่ใกล้เมืองเข้ามานะคะ จะเริ่มต้นที่ สองหมื่น บาทค่ะ Mamaบลูพูดไม่ผิดค่ะ ราคานี้เริ่มต้นที่ สองหมื่น บาท เป็นห้องชุดค่ะ มีคนยุยงบอกว่าให้คุณออกมาเลยมาอยู่ต่างประเทศ และให้คุณไปรับจ้างทำทุกสิ่งทุกอย่าง บอกไว้เลยนะคะว่าการทำงานที่ต่างประเทศนั้น และเป็นผู้ใช้แรงงาน เขาจะใช้คุณชนิดที่วัวตายควายล้มค่ะ นี่คือความเป็นจริงค่ะ คุณอย่าคิดนะคะว่าออกมาอยู่ต่างประเทศแล้วมาอยู่กับใครก่อนก็ได้ อยู่ที่ต่างประเทศเขาไม่ได้รับใครซีซัวนะคะ คนไทยที่เห็นหน้ากันนี้ไม่ใช่หมายความว่าเห็นหน้าปุ๊บเนี่ย และเขาจะช่วยเหลือกันเวลาอยู่ต่างประเทศไม่ได้เป็นแบบนั้นนะคะ เมื่อคุณอยู่ต่างประเทศไม่ใช่ว่าคุณจะขอใครกินได้เหมือนอยู่ประเทศไทยไม่ใช่ค่ะ คราวนี้เรามาพูดถึงอพาร์ตเมนต์ที่อยู่ในตัวเมืองที่คุณสามารถเดินไปทำงานได้ ใกล้ที่ทำงานที่สุด สตาร์ทที่ สามหมื่น บาทค่ะ และในอพาร์ตเมนต์และห้องเช่าต่างๆ กฎหมายจะมีบอกไว้เลยนะคะว่าคุณสามารถอยู่ได้ หนึ่งถึงสอง คน ถ้าหากเพื่อนบ้านโทรไปบอกว่าในห้องเช่านั้นมีเกินกว่าจำนวนที่รัฐบาลกำหนด นั่นหมายความว่าคุณต้องถูกจับและถูกปรับเงินค่ะ คราวนี้มาดูบ้านหลังกันนะคะ Mamaบลูได้ยินมาบอกว่าแค่หกสิบเหรียญเองคุณสามารถเช่าบ้านได้ Mamaบลูบอกไว้เลยค่ะไม่ได้ค่ะถ้าคุณจะเช่าบ้านหลังคุณต้องสตาร์ทที่ หกหมื่น บาทค่ะราคาห้องเริ่มต้นตั้งแต่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทจนถึงราคาบ้านหลังสตาร์ทที่ หกหมื่น บาทนั้นยังไม่รวมค่าน้ำค่าไฟค่าเครื่องทำความร้อนเวลาหน้าหนาวนะคะซึ่งบอกไว้เลยค่ะว่าสามอย่างนี้สูงมากค่ะแค่การรักษาหม้อแปลงซึ่งยังไม่ได้ใช้น้ำไม่ได้ใช้ไฟยังไม่ได้ใช้เครื่องทำความร้อนเลยคุณต้องจ่ายค่ารักษาหม้อแปลงไม่ต่ำกว่าแปดร้อยบาทขึ้นไปค่ะ หากผู้ใดต้องการออกจากประเทศไทยและฟังเขายุยงบอกว่าให้คุณไปสู้ตายเอาดาบหน้าที่ต่างประเทศเอาไอ้คนที่บอกคุณนะคะเขากล้ารับรองเอาคุณไปอยู่บ้านไหมบอกไว้เลยนะคะว่าถ้าเขาดีจริงและต่างประเทศดีจริงให้เขารับรองพวกคุณไปอยู่ที่บ้านเขาค่ะและคุณจะได้คำตอบนั้นว่าเขาโกหกคุณหรือเปล่า และที่สำคัญอีกประการหนึ่งก็คือ เราเป็นคนต่างด้าวที่อยู่ต่างประเทศ คนที่เป็นเจ้าของอพาร์ตเมนต์เจ้าของห้องหรือเจ้าของบ้านไม่ใช่เรื่องง่ายค่ะที่เขาจะให้เราเช่าแต่ถ้าเป็นคนประเทศเขาไม่มีปัญหา หากคุณไม่มีใบการันตีจากที่ทำงาน หรือไม่มีใบการันตีจากรัฐบาลหรือหน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่งที่จะมา support คุณ บอกไว้เลยค่ะแม้คุณจะเช่าห้องหลังเล็กๆหรือหลังกลางและแม้กระทั่งบ้านเขาจะไม่พิจารณาคุณค่ะ คุณอยากรู้อะไรคุณถามมาม่าบลูมาค่ะและมาม่าบลูจะตอบความเป็นจริงให้คุณได้ทราบแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะโดยที่ไม่ปิดบังค่ะเพราะมาม่าบลูไม่ต้องการให้คนไทยถูกหลอกออกมาอยู่ต่างประเทศแล้วโดนลอยแพค่ะเอาละค่ะวันนี้มาม่าบลูต้องลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ